เขากายเปพ็พระอาจารย์ครับแล้วที่ทรงบัญญัติวินัยเรื่องของอจีวรยอมน้ำฝากเนี่ยครับ uh huh. กรณีที่ได้ทรงรับ uh huh. ข้าบดีจีวรมาแล้วทรง uh huh. ครองจะขัดก,กันกับวินัยที่ทรงบัญญัติเลยไหมครับในมุมนี้ครับไม่ขัดเพราะว่าพระองค์บอกว่าอันหนึ่งพิกขุได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอ,อ,อย่างหนึ่ง ถาปรีจีวรรับก็ได้คุณถวายก็ถวายมาสิรับมาปุ๊บถือว่าถึงมือได้จีวรมาเพิ่งเริ่มได้จีวรมาก็จับไปยอมเลยน้ําฝาดอย่างนี้ทําให้เสียสีที่ว่าทำให้เสียสีได้ได้บางสกุลจีวรมานะก็เอาไปยอมได้จีวรดีผ้าไหมอย่างดีมาก็เอาไปยอมได้หมดแต่ว่าคุณสมบัติของผ้าไหมก็ยังอยู่ยังอยู่ก็ถือว่า ส่งรับได้ไม่ได้ขัดแย้งกับวินัยที่ทรงบัญญัติไม่ได้ขัดแย้งแม้ว่ามหาชนจะมาพบเจอทีหลังว่าโอ้ทรงทรงจีวรผ้าไหมดูไฮโซครับดูไม่ขุดเกลาอย่างเนี้อันเนี้ยพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตนะคือถ้าไม่ผิดวินัยไม่ผิดที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแต่ความรู้สึกเราอาจจะแหมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยวคำพระพุทธเจ้าอย่าลืมอากาลิโก เกิดในการภายหน้ามีแต่ผ้าไหมหมดเลยอ่อผ้าอย่างอื่นหาไม่ได้เอาระสีผู้เจ้าบัญญัติห้ามผ้าไหมไม่ต้องมีผ้านุ่งเลยเอาไหมล่ะเราจะรู้ไหมเนี่ยในการอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมครับอือย่างนั้นก็นุ่งผ้าไหมดีแล้วละครับเดี๋ยวจะไม่มีผ้านุ่งนะครับสาธุใครสะดวกผ้าไหมก็ผ้าไหมผ้าฝ้ายก็ผ้าฝ้าย พระองค์เนี่ยมีบอกมาเลยผ้านี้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 ได้หมดนะเยอะผ้าอะไรเลวที่สุดผ้าที่พําด้วยผมคนนะ,ะผ้ากําพลผ้าที่ทําด้วยเอาผมคนเนี่ยมาทอเส้นผมของคนเนี่ยเป็นผ้าที่เลวที่สุดร้อนก็ร้อนมากเย็นก็เย็นมากระคายเคืองผิวหนังด้วยโอ้โหพระเจ้าบรรยายความเลวของผ้า เยอะเลยแสดงว่าท่านเคยนุ่งมาแล้วนะใช่ขอการนี้นะฮะอาจารย์อยู่นี่ฮะจากพระสูตรเนี่ยลูกศรเนี่ยเราพอจะรู้ว่ามันตรงเราถึงเลิกดักใช่แต่พิกขุเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าละอกุศลหมดแล้วปัจจตังไงปัจจตังแล้วคนอื่นก็พยากรไข่ไม่ได้ซะด้วยนะแล้วตัวพิกขุนั่นแหละปัจจตังของตัวเอง ที่จะพยากรณ์ตัวเองตามหลักธรรมที่าศาสดาทรงบัญญัติแต่อย่างนี้คนเนี่ยเขาไม่บัญญัติเห็นไหมเขาไม่รู้ผู้เจ้าถามว่าทุกสิ้นไปเท่านี้รู้ไหมแล้วเหลืออีกเท่าไรรู้ไหมไม่รู้แต่เรารู้เนี่ยถ้ายังห้อยเดรัจฉานวิชาอยู่เนี่ยใช่ไหมเครื่องรางของขัง,งตะกลงตะกุดอะไรเนี่ยแสดงว่าอูดุชนเลยคุณใช่ไหมทุกยังเหลืออยู่เต็มเ็มยังไปอบายทุกติวินิบาตได้แน่นอนเพราะผู้เจ้าบัญญัติไว้ก็อยู่ที่เราเชื่อผู้เจ้าไหม ว่าถ้าผู้เจ้าตรัสเนี่ยประเสริฐจ,จริงเป็นคําพูดบริสุทธิ์บริบูรณ์จริงเราก็เอาคําของพระองค์เนี่ยมาเป็นเครื่องวัดเลยว่าอย่างนี้มิฉาทิฏฐิกรรมไม่ได้เกิดจากตะกุดบันดาลตะกุดบัรดาลอะไรไม่ได้จะเป็นจะตายเนี่ยนะเป็นเพราะผลของกรรมที่เขาทําไว้ในการก่อนแล้วก็ในปัจจุบันนะนี่เป็นอย่างนี้นะของเรามีเครื่องวัดหมดนะครับถ้ากลับไปดู เรื่องมรรคและปฏิปทาเป็นตัวชีวัดได้ไหมครับมาไป,ป,ป,ปาดูวินยัยพระพุทธเจ้าบอกวินยัยกับปฏิโมกเนี่ยเรื่องเล็กน้อยอ,หอหให้ดูธรรมให้ดูธรรมเป็นหลักธรรมะเป็นหลักรมรรคเนี่ยคือเส้นทางบอกเส้นทางผิดสอนเส้นทางผิดเนี่ยไปคนละเรื่องเลยนะถึงเรื่องของสมาธิเอ่ยความเพียรเอ่ยอะไรต่างๆเหล่านี้ย บอกอย่าทําความเพียรนี่ก็สอนมัดผิดแล้วเห็นนะใช่ไหมบอกอนาปาเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำนะใช้ได้แต่มหาบุรุษคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยทำไม่ได้นี่ก็สอนผิดแล้วเห็นไหม,มพอพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกสอนกับคนทุกคนเลยกับพี่ขูทุกลูกใช่ไหมอย่างนี้สอนอะไรอีกอะเรื่องสมาธิใช่ไหมเอาเธอนั่งเป็นไงได้คณิกะสมาธิหรือย,ยังได้อุปจาระหรือย,ยัง คุณสมบัติของอุปจาระเป็นยังไงล่ะมีมะไม่มีมีปิติมีสุขมีวิตกวิจารมีอะไรไหมพระเจ้าไม่เคยบัญญัติหาไม่ได้เลยอย่างเนี้ยจะเอาอะไรมาเทียบเคียงใช่ไหมอ่าแล้วผลของการได้สมาธิอันเนี้ยเป็นผลวิบากอะไรได้ไปเกิดในชั้นอะไรก็ไม่มีทรงบัญญัติไว้อีกเพราะไม่เคยทรงบัญญตัติเราไปสร้างเองเนี่ยสาวกพาสิก หรือที่เรียกว่าอัตถกถาจริงๆคาว่าอัตถกถาเนี่ยสร้างเองนะจริงๆคําว่าอัตถะเนี่ยแปลว่าความหมายแห่งพยัญชนะนั้นอ,อันนี้ไปเอาคาเนี้ยของพระเจ้าไปเรียกว่าอัตถกธา่ากถาคือคําพูดคําพูดที่อธิบายอธิบายคําอย่างนี้นะไปเอามาว่าเป็นตัวบุคคลนะเนี่ยเป็นการสร้างคําใหม่ที่ประยุกต์เข้าไป อืมจนเราก็เลยเข้าใจผิดไปเลยเลยนึกว่าบรรดาสาวกเนี่ยถูกเรียกว่าอัธกถา,าไม่ใช่สาวกก็คือสาวกแปลว่าผู้ฟังไม่ใช่ผู้บรรยายไม่ใช่ผู้แต่งคําใหม่ไม่ใช่ชื่อของท่านอืชื่อของท่านคือสาวกะสาวกโกสาวกของใครของนิครนของสัญชัยปริพาชกของชดินสามพี่น้องหรือของ ตถาคตอรันตัสสมาสัมพุทธะท่านชอบใจธรรมะของใครเชื่อธรรมะของใครใครพูดมาแล้วท่านเชื่อท่านทํำตามหมอดูพูดมาเนี่ยเชื่อและทํำตามเนี่ยสาวกหมอดูเนี่ยนะไอ,อพวกเนี้ยต้องประกาศหมอดูสรารนังขฉา,ามิอา่าใช่ไหมอ่มีหมอดูเป็นที่พึ่งนะมีธรรมะที่ออกจากปากหมอดูเป็นที่พึ่งเป็นพระธรรมอย่างเนี้ย อืมไม่ใช่อืมของเราเนี่ยพระพุทธเจ้านะอื <c oughs> ครับถ้าถ้าผมเป็นพิขุเนี่ยถ้าผมเริ่มมักถูกปฏิป,ปทาถูกเนี่ยอผมก็จะเริ่มสบายได้แล้วนะเริ่มสบายแล้วเพราะตั้งความเพียรไว้ถูกไงครับไม่ต้องไปลำบากแล้วไม่ต้องไปลำบากไม่ต้องไปทําอย่างนี้คนแล้วใช่แต่คนบางคนอาจจะมองว่าลำบากไอ้คําว่าลำบากของแต่ละคนไม่เท่ากันอีกนะอ่า พี่กูมาฉันมือเดียวเนี่ยบอกไปฉันมือเดียวทําไมทรมานตัวเองน่ะเห็นนะคารวะรักษาอุโบสถ8ประการอะทาไมจะต้องเอกาพตติโกฉันมือเดียวด้วยล่ะเอออย่างเงี้ยมันความเห็นมันเยอะไงดังนั้นความเห็นเนี่ยเราเอาของใครความเห็นของคนในโลกเนี่ยเราถึงต้องมายอมรับสัมมาสัมพุทธะอ่า สาวกวางความเห็นเลยสาวกแปลว่าผู้ฟังวางความเห็นเดินตามเท่านั้นองค์จึงเรียกชื่อของสาวกอย่างว่าอะไรผู้เดินตามนะอ่ามักคานุคาฝรั่งเขาใช้อะไร f o l l o อ e r อ่าผู้ตามเนี่ยตามดีๆตามเป็นๆน,นะ <laughs> ผู้ตามที่อันตรายก็มีใช่ไหมอือผู้ตามเนี่ยดีหมดไหม มไม่หมดเนาะสิงโตตามเราเนี่ยดีั้ยห <laughs> ันไปข้างหลังเห็นสิงโตตามมาเนี่ยโอ้ดูท่าจะไม่ดี <laughs> ขอขอาการพระอาจารย์แล้วตกลงนิคนเนี่ยนะฮะอ,อันนี้พระพุทธเจ้าตัดกับพิขุใช่ไหมะฮะ<อ>คือนิคนได้ยินได้ฟังแล้วก็ยังไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้า เออพวกไม่ศรัทธาก็มีนะเยอะนะอันเนี้ยมันก็ยากเนาะแต่อย่างหนึ่งนะปัจจุบันยังไม่ศรัทธาอนาคตอาจจะศรัทธาก็ได้คือเข้าไปอยู่ในการทรงจำและได้โตวาทากันละได้สดับไปละใช่ไหมอาจจะตอนใกล้ตายหรือตอนไปเป็นเทวดาใช่ไหมระลึกถึงบทแห่งธรรมได้นะ เพราะเวลาเราปารลอกความเพียรเนี่ยตั้งความเพียรอะไรแล้วมันแหมมันตันมันแต่มีอะไรมาเจาะนิดนึงเออหรืออันนี้จะใช่ปุ๊บเนี่ยนะมันจะสะกิดใจอยู่ตลอดเวลาไอ้อย่างนี้แน่เลยอย่างนี้แน่เลยอย่างเงี้ยอ่าแล้วพอเขากลับมาทำอย่างพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยรอดเลยนะอ่าเนี่ยการการที่พระพุทธเจ้าไปโตวาทะกับพวกนิครณต่างๆเนี่ยหวังประโยชน์เกื้อกูลทั้งนั้นนะ <c oughs> เพราะพระพุทธเจ้าเวลา45ปีของท่านเนี่ย ท่านไม่มีมาใช้เวลาเล่นๆแม้แต่วินาทีเลยนะท่านพิจารณาหมดเลยแค่พระพุทธเจ้าไปในเทวโลกอย่างเงี้ยพวกพรหมพวกลายบอกโอ้โหท่านเนี่ยเมตตามากเลยจัดสรรเวลามาให้ที่นี่ใช่ไหมอ่าเพราะอย่างอย่างพรหมโลกหรือเทวโลกต่างๆเนี่ยแค่ช่วเวลาเขานิดเดียวเนี่ยนะมนุษย์มันผ่านไปเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมอืม และการที่ผู้เจ้าจะจัดสรรเวลาไปพบใครคุยกับใครเนี่ยผู้เจ้าพิจารณาหมดแล้วละ่ะเพื่อประโยชน์เกือ้อกูลทั้งนั้นเพื่อการบรรจับธรรมขอขาัญกับพระอาจารย์ครับในมุมของเทวทัตท,ที่มาขัดแยง้งหรือว่ามาต่อต้านกับสถาคตอศาส,สดาเนี่ยครับถ้ามองมุมผมผิดไหมครับว่าจริงๆรีงเนีนี้ทรงทำให้สำเร็จนะครับ ไม่สามารถจะเปลี่ยนทิฏฐิได้จนเทวทัตเนี่ยตายจากไปลงนรกใช่ถือว่าเป็นทิฏฐิท, <c oughs> ที่ยังไม่สามารถจะส่งแก้ได้แต่ก็ส่งพยากรณไว้ใช่ไหมครับว่าใช่สิ้นโทษจากนรกแล้วก็จะมีอนนโอกาสได้ไปทางดีอ,อันนั้น<ล>กกก็ก็ยังไม่เห็นนะยังยังไม่เจออืมแต่เห็นเขาพูดกันอ่ะครับนะแต,แต่ยังไม่เจอโดยพุโธสนาเหมือนกันอืมคือคน มีธุลีในดวงตาน้อยเนี่ยมันมีระดับหนึ่งเท่านั้นน่ะที่จะหลุดรอดไปได้ mm hmm. ที่พระองค์ดูสัตว์ครั้งแรกอะ่ะแล้วพระองค์ท้อพระไทยไง mm hmm. ท้อพระไทยว่าโอ้โหมันยากม,มากเลย mm hmm. ใช่เพราะแทบจะไม่แทบจะไม่มีเลยลหละ mm hmm. นะมีน้อยมาก mm hmm. หรือเหมือนกับพวกปริพาชกบ,บางคนเนี่ยก็เยอะหยันพระศาสดาว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นถึงสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเก่งตรสัสรู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยนะพาคนหลุดพ้นได้ทั้งโลกไหม mm. อืมโอ้โหเจออย่างนี้เป็นยังไงพูดเยอะให้เจ็บใจพูดเยอะให้เจ็บใจ mm. ใช่ไหมครับหรือพาคนไปได้สักครึ่งโลกหรือ mm. สองในสามหนึ่งในสามของโลกอย่างเนี้ย mm. อ่าซึ่งตรงเนี้ย mm. เท่ากับพระเจ้าเนี่ยมองไว้รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแทบจะไม่มีใครเลยเนี่ย รู้ธรรมะตรงนี้ได้มันยากมากมแต่สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาน้อยเนี่ยยังพอมีอยู่ยังพอมีอยู่อ่ยังพอมีอยู่พวกเนี้ยจะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ฟังธรรมะมพระองค์ก็เลยตัดสินใจแสดงธรรมนะเนี่ยเพื่อเพราะเห็นประโยชน์แก่คนเนี้ยคนกลุ่มนี้ส่วนคนกลุ่มที่ที่ทุลีในดวงตามากก็ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ได้ไปด้วย ต่อการแสดงธรรมของพระองค์เพื่อเกื้อกูลคนกลุ่มนี้เพราะว่า,าตามพระสูตรไม่ได้ยินนิครณหรือสาวกนิครณแม้แต่หนึ่งคนที่เข้ามาในเกตธรรมวินัยแล้วสามารถที่จะบรรลุอริยบุคคลได้เลย <c oughs> ก็นั่นไหมนั่นน่ะอุบาลีอุบาลีข้าบดีอุบาลีอ,าลอ่าที่เป็นที่จะมาล้มวาทะพระพุทธเจ้าไงพอที่ให้กินข้าวได้แต่ไม่ไม่เข้าใช่ใช่ S <S นั่นก็มีหเหมอมีหลุดมาเหมือนกันนะครับสาธุต,ตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสําหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนะกะถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศินสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตมติยานทศัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกากิเลสนะจะทำให้เราขูดเกากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามแนละพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ